Sak lägga på den.
Vad, <laughs> vad, vad menar du?
Blir lite finare.
Oj, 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 vad så söt.
Jag ska inte behöva inte ta kort på hela. Här.
Okej, okej, tack snälla.
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วเนาะจ้า เจอกับเปียวผู้เก่าอีกแล้วเนาะค่ะเนาะวันนี้เนาะค่ะ เปียวกะได้อ่านคอมเมนต์นะคะ แต่เปียวยังทันได้ตอบทุกคอมเมนต์เปียวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็มาเขียนคอมเมนต์หลากหลายให้เปียวเปียวขอกราบขอบพระคุณอีหลีนะคะแล้วก็เปียวก็ต้องขอกราบอภัยด้วยที่เปียวตอบข้อความช้านะคะ พอดีมีเพื่อนมานอนพักอยู่บ้านนะคะท่านผู้ชมนั่นแหละค่ะวันนี้เนาะค่ะเปียวก็จะมาตอบคำถามนะคะ วันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างหนาวแน่นะคะเนาะติดลบสององศาแต่ว่าเนื่องด้วยลมแห้งนะคะแถบทั้งบ้านเปียวนะคะเปียวไปส่องมาใน Google นะคะคือติดลบเจ็ดองศานะคะความรู้สึกหนาวนะคะนั่นแหละค่ะเปียวก็จะตอนนี้ทุ่มนึงแล้วนะคะ <laughs> เปียวก็จะมาตอบคำถาม เอฟ ซี นะคะที่มาเขียนไว้ว่าเปียวเป็นคนจังหวัดใดเปียวอายุเท่าใดเปียวอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะเปียวเป็นคนจังหวัดกำแพงเพชรมาจากอำเภอคลองลานนะคะพ่อของเปียวนะคะมาพบรักนะคะกับแม่ของเปียวอยู่กำแพงเพชรนะคะพ่อเป็นคนอุดรธานีส่วนแม่นี่ย้ายมาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะก็เลยทำให้เปียวเกิดอยู่กำแพงเพชรอำเภอคลองลานนะคะหมู่บ้านของเปียวนี่คือหมู่บ้านโชคชัยพัฒนานะคะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดสงสัยแล้วแฟนของเปียวนี่เป็นชาวต่างชาติแม่นบ่แม่นจ้าแฟนเปียวเป็นคนแขกแฟนเปียวบ่แม่นคนสวีเดนนะคะแฟนเปียวนี่มาจากประเทศแต่อิหร่านค่ะแต่ว่าเพิ่นมาใช้ชีวิตอยู่นี่ตั้งแต่เพิ่นอายุสิบสองปีนะคะสิบสองขวบนะคะเพิ่นย้ายตามแม่เพิ่นมานะคะนั่นล่ะค่ะกับเปียวก็มาตอบข้อสงสัยให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะแล้วมี เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งนะคะที่เขามาใหม่น่ารักมากมาพูดว่าอันคู่ของเพิ่นเนี่ยอายุห่างกันหลายปีแต่ว่าก็ยังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้หลายปีแล้วจนลูกใหญ่เป็นบ่าวแล้วเปียวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคลิปที่เปียวพูดในคลิปนั้นที่ว่าอยากมีแฟนฝรั่งขึ้นมีน้องท่านหนึ่งนะคะเพิ่นอายุแค่ยี่สิบห้าปีนะคะแล้วเพิ่นมาถามเขามาถามเขียนคอมเมนต์นะคะว่ามีคนอายุเจ็ดสิบที่มาแอบชอบเพิ่นมาตามเพิ่นเพิ่นสิจังใดดีเปียวแค่แนะนำในแนวคิดของเปียวนะคะว่าในยุคปัจจุบันนี้อ่าเฮาบ่จำเป็นต้องเอาแฟนที่อายุหลายกว่าเฮาจนเกินไปนั่นคือความคิดหรือว่าแนวคิดของเปียวนะคะเพราะว่า น้องยังอายุน้อยสำหรับเปรี้ยวนะแม่ค่ะเปรี้ยวก็อยากให้น้องพบเจอคนที่อายุในระระหว่างเดียวกัน ให้เฮา enjoy ชีวิตคู่ของเฮาให้เต็มที่ ก่อนที่เฮาจะไปใช้ชีวิตคู่นะคะ คือความคิดของเปียวอาจจะดูทันสมัยเกินไปเปียวก็บ่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเปียวคิดเห็นแบบนั้นนะคะ แต่อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ เรื่องจริงคืออายุเป็นเพียงตัวเลขเฮาสามารถใช้ชีวิตคู่กับคนที่อายุห่างจากเฮาหรือว่าเป็นแฟนของเฮาก็ได้นะคะ แฟนเพื่อนของเปียวนะคะก็มีแฟนที่อายุห่างกันหลากหลายคู่นะคะ เขาก็ไปกันได้นะคะ แต่เปียวพูดถึงปัจจุบันในขณะนี้จังซี่นะคะว่าถ้าน้องมีตัวเลือกที่ดีกว่า หรือว่าอายุที่ใกล้เคียงกัน มันจะเป็นอีหยังที่ทำให้เฮาเข้าใจกันนะคะ แต่ถ้าเฮายังทันได้เคยมีแฟนสำหรับเปียวเปียวก็คิดว่าถ้าเฮาไปในอายุที่รุ่นราวคราวเดียวกัน มันอาจจะหนุนนำกันหรือชอบไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อายุบ่ได้เกี่ยวแต่ถ้าเคมีตรงกันมันก็ไปกันได้เนาะค่ะเนาะเป็นความคิดหลากหลายก็ใส่คิดพิจารณากันเอาเองเนาะค่ะเนาะเปียวแค่เล่าในแบบมุมมองของตัวเองที่ประสบการณ์เปียวพบเจอมานะคะ เปียวมาใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดนตั้งแต่เปียวอายุ ยี่สิบ นะคะแล้วก็เปียวก็พบเจอเหตุการณ์มากมายหลากหลายอย่างเปียวก็ออกมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังในแนวคิดของตัวเอง มุมมองของตัวเองนะคะ แล้วทำไมเปียวถึงออกมาทำ YouTube นะคะ มีคำถามที่ถามว่าทำไมต้องมาเล่าเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟังอ่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะค่ะ ตอนที่เปียวมาทำช่องเลยเนี่ย เปียวมาเนี่ยเพื่อที่จะมาโหลดแค่รูปภาพสวยๆในเมืองนอกแล้วก็มาเฮ็ดแก้เหงาช่วงที่โลกมานะคะแต่เปียวได้คำแนะนำจากเพื่อนๆที่ทำช่องด้วยกันแล้วก็มีสองท่านนะคะ ที่สนับสนุนเปียวตลอดเวลานะคะ ที่ให้คำแนะนำนะคะว่าเปียวจะต้องทำช่องแล้วเฮ็ดให้เฮามีรายได้นั่นก็คืออาจารย์เป็นเปียวให้เพิ่นเป็นอาจารย์นะคะพี่นานานะคะ มาดามบ้านนอก Life in Sweden นะคะเปียวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่เพิ่นแนะนำเปียวเสมอนะคะแล้วก็ให้ข้อคิดของเปียวมาดีๆตลอดแล้วให้เปียวมีแรงผลักดันที่จะทำช่องต่อไป เพิ่นเป็นพลังบวกที่ดีให้เปียวเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ แล้วเพิ่นก็มีช่องที่ให้ความรู้นะคะ คือช่องอ่า YouTube แรงบันดาลใจ สิ่งที่เปียวเฮ็ดตามเพิ่นมันก็เกิดผลดีแล้วก็เปียวก็ผ่านกฎแล้วก็มันเป็นพลังบวกนะคะเฮ็ดให้เปียวเห็นเงินที่เข้ามาคล้ายๆกับว่าได้เงินจากการลงคลิปแล้วก็มีรายได้นะคะ เป็นค่าขนม มันบ่ได้เงินหลายค่ะ แต่มันเป็นค่าตอบแทนที่ที่เฮ็ดให้เฮามีพลังใจนะคะ การที่เฮาออกมานั่งเว้าหน้ากล้อง บางครั้งมันเป็นเรื่องส่วนตัวก็จริง แต่บางสิ่งบางอย่างมันเป็นพลังบวกให้คนที่เขากำลังเหงา เหมือนเมียฝรั่งที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ว่าคนที่เขาพบเจอเรื่องราวมาเนี่ย เขาแก้ไขแบบใด ถ้าผู้ใดมีอหย่างที่ดีกว่าเราสามารถแชร์ออกมาจั่งซี้นะคะ คือสังคมโลกออนไลน์มันเริ่มเติบโตขึ้นจั่งซี้นะคะเราก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วแต่มุมมองของคนนะคะ เปียวก็เลยมาแชร์เรื่องของตัวเองบ้าง เรื่องของเพื่อนๆของเปียวบ้างนะคะ แล้วก็มีเพื่อนอีกท่านหนึ่งก็คืออ่าคุณวิไลกายนะคะอ่าสะใภ้ ยู เค ค่ะ เพื่อนอีกท่านหนึ่งก็เป็นเพื่อนที่ร่วมทำช่องมาด้วยกันนะคะ ที่คอย support อยู่เบื้องหลัง แล้วก็แนะนำกันทำคลิปแล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะ คือสองท่านนี้จะสม่ำเสมอกับเปียวตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆท่านพี่ๆที่มาเขียนตามคอมเมนต์ของเปียวนะคะกับเป็นแรงผลักดันนะคะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลเป็นอย่างเปียวจังออกมาทำเพื่อที่จะผ่อนคลายนะคะ ความเครียดความเหงาในต่างแดนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเปียวก็ได้ค่าขนมค่ากระต้มในการลงคลิป มันบ่ได้มากมาย แต่สำหรับเปียวมันคืออ่ากำลังใจที่ดีนะคะ เปียวแค่อยากหารายได้เสริม อยากหาความหาเพื่อนคุยแล้วก็คลายเหงานะแม่คะก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่เปียวอยากนำเสนอจั่งซี้นะคะก็ผิดบ้างถูกบ้างก็เฮ็ดไปตามเรื่อยๆนะคะก็จึงได้เปียวก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มาเขียนคอมเมนต์แล้วก็ให้แนวคิดเปียวหลากหลาย เปียวช่วงนี้เปียวมี เอฟ ซี ใหม่ๆเข้ามามากมายจากพี่ๆที่ทำช่องด้วยกันแล้วก็ เอฟ ซี ข้างนอกที่เข้ามาชมนะคะ เปียวก็เลยออกมาเล่าจุดประสงค์ให้ฟังว่าเป็นหยังเหตุผลอีหยังเปียวถึงมาเล่าเรื่องส่วนตัวของตัวเองให้ท่านผู้ชมฟัง แล้วในคลิปต่อไปนะคะ เปียวจะมาเล่าถึงเมียฝรั่งค่ะท่านผู้ชมที่พบเจอเหตุการณ์นะคะเปียวจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ช่วยมาเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆของสาวอีสานไลฟ์ในสวีเดนด้วยนะคะ สาวอีสาน Life in Sweden นะคะท่านผู้ชมจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆของเปียวแน่นด้วยค่ะ เปียวมีช่อง Facebook ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันกับช่องอัน YouTube นี่แหละค่ะจังใดก็เข้าไปเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆของเปียวแน่ด้วยจ้ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย